หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ใน แมปของ The Forge นะครับเอาง่ายๆว่าไปฟาร์มแร่มาแล้วก็เอามาตีเหล็กนะครับตีเป็นชุดตีเป็นอาวุธอะไรก็แล้วแต่นะครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ The Forge นะฮะตอนนี้คนเล่นนะครับมันอยู่ที่ประมาณ สองแสนนะครับคือผมเห็นแบบนี้มาสักพักแล้ว คือก่อนหน้านี้ผมเปิดอ่า YouTube แล้วก็ปัดไปเรื่อยไปเจอคลิปที่เป็นเหมือนกับช่วงช่วงแรกๆนะครับที่ที่เป็นช่วงพัฒนานะครับผมก็เห็นว่าเอ้ยไอเกมเนี้ยมันคุ้นๆคล้ายๆเกมใน Steam เกมหนึ่งที่ไปขุดแร่แล้วก็มาทำอาวุธแล้วก็มาขายนะครับแต่อันเนี้ยจะเป็นเหมือนทำอาวุธแล้วก็มาต่อสู้อะไรกับมอนอะไรประมาณนี้นะครับในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเป็นไงไปดูครับก่อนอื่นเลยครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมที่จะกดกันด้วยนะครับและสำหรับใครที่เล่นแมปนี้แล้วมีข้อมูลหรือคำแนะนำอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับผมจะไปเลยลุยเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยก็ต้องปิดตัวของ music ก่อนผมไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับแล้วก็ตั้งค่าอยู่ข้างบนนะครับผมปรับ เอฟ โอ วี หน่อยนะฮะนะครับก็ด้านซ้ายนะครับจะมี quest นะครับเราก็ไปคุยตามลูกศรที่เขาบอกเลยนะครับก็แรกๆก็คือจะเป็นเหมือน quest ที่เราต้องไปตีแร่ไปขุดแร่นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็กดรับไปเลยนะครับคราวนี้นะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้ก่อนนะฮะก็คือมันจะมีในส่วนของเผ่าด้วยนะฮะเผ่าเนี่ยจะมี Human Elf Zombie Goblin Undead Orc อะไรก็แล้วแต่คือมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ตามตรงนี้เลยนะครับซึ่งช่วงแรกเราเนี่ยเราจะเป็น Human นะครับก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไกลสุดเลยนะครับเป็นคนปกติเราสามารถที่จะ roll ตรงนี้ได้นะครับช่วงแรกเนี่ยมันจะให้ฟรีมาสาม spin นะครับเรา spin เลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับมันจะมีแบบ โอเคก็ไม่ได้หวังอะไรมากมันจะมีแบบล่างๆเลยสิ่งที่ผมอยากได้เลยคือผมอยากได้ตัว Golem Angel แล้วก็ Demon นะครับแต่ก็นั่นแหละครับไม่ไม่ได้อะไรมากอ้อลืมลืมบอกไปว่าถ้าเราสุ่มได้เนี่ยมันจะมีด้านซ้ายด้วยเอ้ยเหมือนล็อกเลย ไอดีลองผมก็ได้ประมาณนี้เนี่ยอย่างเอลนะครับเอลเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ stamina บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมี luck boost ด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบ stat ต่างๆนานาในการเล่นนะครับก็เอาไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้อันนี้เดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ผมเกือบได้เอาแล้วผมได้ออกมา Orc เนี่ยคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม Orc นี่จะมีอะไรก็คือ stamina น้อยลงวิ่งช้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับกันครับเราจะได้ตัวของ physical damage มา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเลือดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันเอาเอาแบบอย่างนี้ไปก่อนเราลองเล่นกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติม game pass นะครับพอถึงหน้านี้ปุ๊บเขาจะบอกให้เรา equipment นะครับหรือว่าใส่นะครับก็คือเราจะได้ตัวของ stone pickaxe มาก่อนนะครับตามภารกิจเลยครับเราก็ต้องไปทำการขุดแร่นะครับทั้งหมดหกชิ้นนะครับหกวีนนะครับเราไปดูกันว่าเป็นยังไงก็วิ่งตรงไปเลยนะครับมันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเหมืองนั่นเองช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเล่นตามที่เกมกำหนดไว้ก่อนนะครับยังไม่มี quest อ่าแตกแยกออกไปนะครับ ก็จะมีเป็น quest หลักที่แนะนำผู้เล่นนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ กดเลขหนึ่งมาครับก็จะมี pickaxe ออกมาแบบนี้แล้วก็ขุดเลยครับคลิกไปเลย นี่นะครับมันจะมี เอช พี อยู่นะครับจำนวนของ เอช พี เนี่ยมันก็จะมามาลบกับ damage ที่เราใช้อ้าวผมได้ขี้มา <laughs> ผมได้ขี้มาอ่ะมาขุดต่อนะครับ ตัวของ stat pickaxe เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราตีไปเนี่ยมันก็จะบวกตัวของ damage บ้างมี passive นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ช่วงแรกๆคือนะครับทำตาม quest ปกติไปก่อนนะฮะเรายังไม่ deep ยังไม่ deep เป็นเกมแบบผมว่าชิวๆนะ เฮ้ยผมขุดทีสองอันเลยวะอ่าโอเคเหลืออีกหนึ่งอันครับ โป้งเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราครบปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปทำการตีอาวุธขึ้นมา สอง ชิ้นนะครับโอเค เราไปตีอาวุธกัน ผมเล่นในดีลองเนี่ยแรกๆผมงงมาก แต่ว่าเอาง่ายๆว่ามันจะมี Quick Time Event แล้วก็มินิเกมนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะมาดูกันมากดที่ตัว Forge นะครับ คราวนี้เขาจะให้เราทำการเพิ่ม Material ไปนะครับ ทั้งหมด สาม ชิ้นนะฮะเราก็จะเพิ่มตัวของ Stone ไป Sandstone สอง ชิ้นนะครับแล้วก็กด Forge เลย คราวนี้จะขึ้นมินิเกมให้เราเล่นครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยมันจะต้องอ่าเร่งไฟก่อนนะครับ ก็คือเราต้องทำให้มันร้อนก่อนนะครับ ตรงนี้นะ เป่าไปเลยฟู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 เรียบร้อย ต่อมาครับก็จะเป็นมินิเกมต่อไปก็คือ ให้เรานั้นกดคลิกซ้ายค้างนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็ง่ายๆ tab นะครับ ให้ขีดนะครับอยู่ตรงสีเหลืองนะครับนี่ตรงสีเขียวสีเออนะครับเบิร์พอครบเสร็จปุ๊บก็มาตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นการตีหนึ่งที่สองที่สามที่เรียบร้อยครับอู้ได้เป็นดาบอะไรมาก็ไม่รู้นะครับอ่าคราวนี้ก็ให้คลิกนะครับจะเป็นจุดนะอ่านี่โอ้โหนี่เบนแหลกเบนแหลกนี่เรียบร้อยครับอ่าเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยใส่มาเป็นตัวของที่ถือ แล้วก็จุ่มน้ำเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่คือจบแล้ว ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ ได้แบตมาด้วยนะฮะเป็น Dagger นะครับโอ้โหคุณภาพคือแบบ excellent เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเรา accept ไปเลยนะครับ เราได้มาแล้ว ให้เราตีต่อ โอเค เรามีขี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ copper sandstone และ forge เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกันไหม ถ้าเราเอาใส่ชิ้นแรกกับชิ้นสองไม่เกี่ยวกันมั้ง เออ อ่ะ เร่งไฟก่อนครับ เร่งไฟก่อน จนถึงขีดสุด โป้ง อ่ามินิเกมต่อไปครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะ ให้ขีดน้ำมันตรงนะครับ อ่า ลงไปปล่อยไปก่อน ฟึบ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 อ่า มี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 นิดหน่อยครับ อู้อู้ผมว่าอันนี้น่าจะโอเคนะ มาปุ๊บ เอาค้อนทุบครับสามที อ่า เป็นตัวของตัวดาบมานะ ก็คงจะเป็น dagger เหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์คลิกครับ perfect perfect great perfect perfect โอ้โห ที่ถือขี้ god damn โอเค ดูซิว่าเป็นอะไร โอเคครับ เราก็เรียบร้อยแล้ว เป็น โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ เป็น master work เลยนะ ก็คือเป็นชิ้นของ masterpiece เลย จะแบบทีเดียวก็จะมีอย่างละหนึ่งนะฮะ เป็นประเภทของ dagger epic เลยนะ ก็ออกครับ อันนี้คือเสร็จ quest แล้ว ให้เรามาที่กระเป๋าครับ กดตัว T หรือกดที่กระเป๋าก็แหละ แล้วเราก็ใส่อาวุธเลยนะครับ ซึ่งผมจะใส่ในส่วนของตัวดาบขี้แล้วกันนะครับ โอ้โห มาถึงผมได้ดาบขี้เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะไปขาย weapon กันนะครับ ผมจะเอาอีกอันหนึ่งไปขายนะครับ ไม่ได้ใช้เนาะ ก็ต้องขาย โอเค แล้วก็มาที่ตัวของ Merchant นะครับ หรือว่าตรง Marble นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาคุยครับว่าเราจะขายนะครับ ซึ่งเราจะขายตัวของ sandstone นะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ นี่ครับเราขายไปที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนครับดีลครับ พอเราขายไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะได้เงินมานะครับตรงนี้ได้ อี พี ด้วยก็เสร็จ quest นะครับต่อมาครับ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราไปซื้อตัวของ bronze pickaxe นะครับก็คือตรงนี้นะฮะเราก็จะซื้อเลย นี่ซื้อไปปุ๊บนะครับเขาบอกให้เราไปขุดนะครับไปขุดแร่ตอนที่เราซื้อเนี่ยปกติเราต้องมาใส่ใช่ป่ะแต่คือเกมนี้มัน auto equip นะครับหรือว่าใส่อัตโนมัติก็คือสมมติเรามี stone อยู่แล้วเราซื้ออันที่ดีกว่าหรือทำที่ดีกว่าขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะใส่ไอตัวของดีที่สุดอัตโนมัตินะครับก็ไปสิบชิ้นครับเราจะลงไปขุดกันนะฮะสิบชิ้นสิบชิ้นอ่ามันมีให้เราจัดการซอมบี้ด้วยนะครับก็คือซอมบี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้นั่นแหละนะฮะโอเคกดเลขหนึ่งขึ้นมาครับขุดกันเลย นี่ อันนี้ก็จะนานหน่อยเพราะว่าตัว เอช พี ของ ของหินเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะ เออถ้าเราทำ pickaxe หรือว่าซื้อ pickaxe ดีๆเนี่ยมันก็จะอู้ได้อะไรมา ผมไม่รู้ได้ material อะไรมาก็นั่นแหละครับ ผมว่ามันก็น่าจะเพลินๆนะอันนี้เขาจะมาแย่งเราหรือเปล่าผมว่าไม่น่าแย่งได้นะ น่าจะมีระบบที่ป้องกันการแย่ง โอเครอขอลอง ชุบชุบชุบ โอ้โหดูผมว่าฟันไวมากนะ ในหนึ่งวิเนี่ยน่าจะประมาณสามทีได้นะครับอันนี้คือเรื่องของเรานะเมื่อกี้ผมแทงไปนิดหน่อยเอ้ยตรงนั้นคือซอมบี้แบบกล้ามใหญ่มาก อ่าเกมเพลินๆนะใครหาเกมที่เป็นแนวขุดแร่อะไรเงี้ยเกมนี้น่าจะดูดีนะครับนี่ไงโอเคเรียบร้อย ถ้าเล่นหลังไมค์นี้ผมว่าก็น่าจะเป็นการฟาร์มแบบปกติไปนั่นแหละตีแร่ไปเรื่อยๆนะเออ เสร็จแล้วเหรออ๋อมันมันคือสอง สองอันในนี้ใช่ไหมโอเคเราต้องไปทำตัวของ armor นะครับก็คือจะเป็นเป็นชุดนะครับเป็นชุดชุดเกราะผมว่าชิลนะเกมค่อนข้างชิลเลย โอ้โหเขาแบบเบ้งเลยตัวใหญ่มากนะครับก็แน่นอนครับเราต้องเล่นมินิเกมนะก็จะมี weapon กับ armor นะครับเราก็จะต้อง craft ตัวของ weapon อ่ะ craft armor ไม่ใช่ weapon ผมจะใส่ผมจะใส่อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วอันนี้หนึ่งอย่างละหนึ่งเลยผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน ป้าม perfect great perfect perfect โอ้ perfect อยู่อุ้ยมันมันมีเยอะกว่าเดิมใช่ไหมเนี่ยอ่ะลงไปในน้ำครับผมว่ามันเหมือนขันมากกว่านะอันเนี้ยอ๋อ perfect เลยนะครับโอเคมันไม่ใช่ masterpiece นะเกือบนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรครับต่อไปครับเราจะใส่อ่า silver สองอันเลยแล้วก็อันนี้สองอันไม่รู้ว่าผมใส่ไปหมดเลย <laughs> ผมใส่ไปหมดเลยไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นอะไรอันนี้แร่เยอะมากนะครับ ต่อมาครับอุ้ยเป็นไรผมอยากรู้เหลือเกิน เป็น helmet อีกแล้วโอเค perfect โอเค perfect โอเค perfect โอ great โอเคไม่เป็นไร excellent โอ้โหมันยิ่งแย่กว่าเดิมอีกนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเราทำ quest ไปก็ต่อมาก็คือจะเป็นการซื้อ pickaxe ที่เป็นเหล็กก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับก็ตาม quest ไปเลยนะครับตรงนี้นะอันนี้ miner ตัวนี้มันมีอะไรอ่ะผมอยากรู้ ขายอะไรเอ่ยนะครับเขาก็จะขายพวกข้างหน้าร้านนะครับก็จะเป็นพวก pickaxe นะฮะอันนี้ก็จะเป็น lantern นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นไฟส่องในเหมืองนั่นแหละนะครับโอเคมาดูกันที่ว่าร้านค้ามีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนนี่นะฮะผมไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวลองซื้อดูแล้วกันได้สิบ roll เลยนะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันน่าจะซื้อได้รอบเดียวแหละนะครับก็จะมี potion นู่นนี่นั่นโอเคผมเติมไปที่เรียบร้อยแล้วครับจะมีตัวของโอ้ forge fast เออ forge faster แล้วก็จะมี forge ได้ทุกที่เลยนะครับอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะจริงๆเราไปเดิน forge น่าจะดีกว่าจะมี support นะครับอันนี้จะเป็นแบบ perk แล้วก็ support เกมด้วยแล้วก็จะมีเพิ่ม quality นะฮะโอ้นี่ boost quality double บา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 อันนี้จะเป็นโทเทมนะ boost แบบเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเผ่านะซื้อเผ่าได้สิบโลสี่ร้อยกว่า Robux แล้วก็จะมีตัว cat นะอันนี้ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่คราวนี้ผมซื้อแพ็คไปเมื่อกี้นะครับผมสามารถที่จะอา roll ได้นะครับผมจะลอง roll ดูแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะได้เป็นอะไร ซอมบี้นะครับสุดยอดเลยฮะ ซอมบี้ ซอมบี้นี่ผมไม่ชอบเลยนะไม่ชอบเลย ก็จะมีโอกาสที่เราจะ heal นะกอบลินไม่เอาครับเราจะเอาประมาณสักหนึ่งจุดกว่าๆเลยนะเอา ให้มันต่ำลงไป Shadow Shadow ทำอะไรได้ครับก็คือวิ่งเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ stamina บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ physical damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเลือดเนี่ยจะลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือตอน damage นะครับมีโอกาสที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะหลบกลายเป็นเงาแล้วก็หลบการโจมตีนั้นซึ่งถามว่าน่าสนใจไหมก็คิดว่าน่าสนใจผมขอซื้อตัวสล็อตใหม่ก็แล้วกันนะเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกเป็นสล็อตสองได้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ roll นะครับเพื่อที่จะเก็บ Shadow ไว้อะไรประมาณนี้นะครับทำได้เหมือนกันเอออันนี้รู้สึกว่าต้องซื้ออย่างเดียวเนาะ โอเคเป็นคนแคระนะครับผมไม่ต้องการเป็นคนแคระคนแคระทำอะไรได้ครับก็คือน้ำหนักเนี่ยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งช้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะทำขุดแร่ได้ไวขึ้นแล้วก็จะ forge ได้ดีขึ้นนั่นเองนะเออเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะมีโอกาสที่จะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับหินด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ค่อนข้างดีนะอันนี้สำหรับสายขุดแร่ผมว่าใช้ได้เลยอ่าแล้วเราก็จะหาอันที่ดีที่สุดให้ได้นะครับ อะไรเอ่ยกาชาไปเรื่อยนะครับตอนนี้โอ้ดรออะไรอ่ะ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับก็คือผมเขียนว่าได้เลือดอ่า max เอช พี นั้นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็น้ำหนักบวก สิบเปอร์เซ็นต์ physical damage อยู่ที่อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ burn ศัตรูนะครับแล้วก็ทำ damage ตามตัวของ weapon ที่เราถือไว้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าตัว Shadow เนี่ยผมว่า roll ทิ้งไปเลยดีกว่าเพราะว่าไม่น่าใช้แน่นอนถ้าเราจะขุดแร่จริงๆผมว่าเป็นคนแคระน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าทำ damage ได้เยอะขึ้น Golem โอเคเรามาดูกัน golem วู้ golem คือเลือดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ตัว เอช พี เนี่ยไม่ใช่ เอช พี ความเร็ววิ่งเนี่ยมันลบสิบเออแต่มันก็ระยะอ่าเขาเรียกขนาดมันก็บวกขึ้นนะฮะตีเร็วขึ้นกับตัวอาวุธที่เป็นอาวุธประเภทหนักนะครับมีโอกาสที่ อ่าโดนรับ damage อ่าที่ที่รับ damage ที่น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โอเคมันไม่พอแค่นี้เว้ยอยากให้มันมีสล็อตอื่นจังเลยอะ Dragon Ball โอเค อย่างน้อยได้ไอ้สีทองอันนั้นมาก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่าผม spend Robux ไปนี่ไงโอเคอันนี้คือมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็ววิ่งเนี่ยลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ stamina สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนาดเขาเรียกอะไรอ่ะแบบอ่านั่นแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็จะมี passive นะก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเข้าโหมด length mode นะครับก็คือจะทำให้ความเร็ววิ่งแล้วก็ damage physics เนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็น่าจะเหมาะแบบว่าไปต่อสู้หรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ เออก็เป็นแท้งๆหน่อยก็เท่าที่ลองดูแล้วนะครับสายที่เป็นสาย เอ่อทำผมว่าขุดแร่เนี่ยผมว่ามันต้องมีช่องที่เป็นคนแคะสักอันหนึ่งน่าจะดูดีกว่านะ อ่ะ golem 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 น่าจะแจ๋วอยู่ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมคิดว่าเราคง skip ไปซื้ออันนี้ได้เลยนะก็คือเป็นแพทนัมเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะใน กระเป๋าเนี่ยมีแร่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับไอ้โทเทมนี้ทำอะไรได้ครับก็คือรู้สึกว่าถ้าเราใส่ไว้เราจะขุดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะทำ extra damage ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีตัวเลือดเนี่ยฮิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับอันนี้คือเราใส่อยู่ใช่ไหมเออตอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้น่าสนใจนะของพวกนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นแร่แล้วก็จะเป็น potion ซึ่ง potion miner เนี่ยทำอะไรได้ครับก็คือเขาเขียนว่าจะขุดเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามร้อยวินาทีก็คือ หก นาทีนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น recover เลือดนะครับ สามสิบ เอช พี เป็นเวลา ห้า วินาทีแล้วก็จะมีตัวของทำ damage ที่เป็นฟิสิกส์นะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะเป็น movement นะครับหรือว่าวิ่งไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วิสุดท้ายเลยก็คือเป็น extra luck boost นะครับก็คือ boost กว่าโชคนะครับให้เรา สามร้อย วินาทีหรือ หก นาทีนั่นเองโอเคประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวเราลอง ทำ quest ตัวนี้กันดูนะครับว่ามันทำอะไรกันได้นะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะฆ่าซอมบี้นะครับโดยฆ่าซอมบี้เนี่ยตอนนี้ผมมีแค่ dagger เท่านั้น แล้วเผ่าผมมันเป็นเผ่าที่ต้องเล่นอาวุธหนักด้วยนะครับแต่ก็นั่นแหละมันคงไม่มีปัญหาอะไรผมจะลองขุดแร่นะครับทั้งหมดสามสิบห้านะครับเรารู้สึกว่าจะขุดทีเดียวได้เลยนะ อันนี้นะลองดูสิเราต้องขุดให้ได้สามสิบห้าเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากหรือเปล่าแต่ว่าเรามีแพลตินัมแบบนี้ ผมว่าน่าจะไวอยู่ ขุดกันมันๆเลยและแร่ที่เราได้นะมันเป็นแร่ระดับ common ทั้งนั้นเลยเฮ้ยมันมีแร่ที่มันเปล่งแสงด้วยนี่คืออะไรเอ่ย ใครที่สนใจก็ลองเล่นดูนะใต้คลิปก็จะมีเป็นลิงก์เกมอยู่นะครับซึ่งจะมีตัว event release เร็วๆนี้ด้วยนะฮะเออแล้วผมว่ามันเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพสูงพอสมควรเลยนะ เออแบบเพลินๆนะฮะตีอาวุธตีบอสแค่นั้นเอง หรือว่าเราต้องไปลึกๆวะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นว่าเราต้องฆ่าซอมบี้สามตัวแล้วก็ forge อะไรสักอย่างมา มาลองดู dagger ที่เราได้มาครับ ชวบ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 โอ้ ผมไม่รู้ว่าฆ่าซอมบี้แล้วได้อะไร มันจะเป็นอะไรสักอย่างเหรอ ว้าว โอเค เหมือนจะ เดี๋ยวหนึ่งนะ ขอขุดก่อนแล้วกัน ซอมบี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป forge item นะครับ สักสามชิ้นขึ้นมา ดูซิว่า จะเป็นยังไง dagger อุ้ยเวลห้าเลยเว้ย แต่ผมเวลหกอะดิ อ่า เรียบร้อย drop อะไรปะคิดว่าไม่น่า drop แต่เราได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรสักอย่างหรือเปล่า โอ้ไอ้นี้มันเลือดเยอะมากเลยเว้ย อันนี้เป็นนักขุดแร่เฮ้ย ติด stun ด้วย จริงๆ ถ้าเรา ได้อาวุธแบบ มันมีตดด้วย มันตดเฮ้ย เฮ้ย จะตายแล้วหนีอะไรเนี่ย เอ้ย อย่าหนี อย่าหนี อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ขุดคน ก็ได้ปะไม่ได้ เหมือนต้องเป็น quest อะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าผมว่าน่าจะมี quest ให้เราทำ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปทำการทำแร่กันดีกว่า ไปไปเผาแร่ไป forge ขึ้นมาดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ ไปดูกัน โอเค เราจะ forge ขึ้นมาสามชิ้นนะครับ โดยเราจะ อ๋อ มันมีโอกาสที่จะ forge ได้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอ อ๋อ เวลาถ้าเราใส่ item ไปเหรอ อ่า ผมใส่ไป อ๋อ นี่มีโอกาสเป็น light helmet นะ โอเค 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 เราจะทำ weapon ก่อน อันนี้ผมอยากรู้ว่า weapon อะไรยังไง อันนี้เป็นระดับแบบ มีโอกาสที่เราจะได้เป็นดาบไหมอ่ะ ผมอยากได้แบบ Great Sword อ่ะ Great Sword นี่คือเราต้องใส่อะไรเหรอ ผมใส่นี้ไปแปดชิ้น อุ้ยอู้อันนี้เป็น น่าจะเป็น อ๋อ โอเค ได้ Great Sword ทุกคน จริงๆ เราควรจะเลื่อนมาก็ดูมันดูบนนะ โอเค เลื่อนมาบน โอเค จะเป็น โอ้ ไม่ดี ไม่ดี ผมใส่นี้ไปนะครับ แล้วก็ผมอยากใส่รสกล้วยไปหน่อย อ่ะ Great Sword สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ โอเค อู้ Great Axe Great Sword โอเค ผมใส่กล้วยไปเยอะมาก แล้วใส่นี้ไปสองชิ้น อืม ถอดกล้วยออกดีกว่า ถอด ถอดกล้วย ถอด อันนี้ ใส่นี้ไป แล้วก็อันนี้ โอเค โอ้โอเค โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ลองดู ลองดู มา forge ดู มา forge ดู เออ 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 โอ้ โอ้โห เป็นของดีเยี่ยมเลยทุกคน damage ก็นั่นแหละ ตามนั้นแหละ อ่า เราทำเป็น armor ดีกว่าครับ ใส่ไปสาม สาม แล้วก็หนึ่งโอเค ประมาณนี้แล้วก็ตีเลย ไม่น่าจะได้ของดีหรือเปล่า โอเค มันดีเยี่ยมก็ได้อยู่ ไปอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวก่อน อีกชิ้นหนึ่งผมจะซื้อเป็น game pass นะครับ ที่เรียกได้ว่าไวขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ Fast Forge กับ Forge Any ไม่เอา Forge Any Better Forge ดีกว่านะครับ Better Forge ดีกว่า โอเค โอเค อ๋อ มัน มันมาช่วงท้ายเลยทุกคน ก็คือข้ามช่วงนั้นไปเลยนะฮะ มาแบบมินิเกมเป็นจุดกลมๆเลยนะครับ ผมจะทำให้มัน perfect ให้ได้ โอ้โห อ้าวผมคลิกแล้วโอ้โหสุดยอดเกม <laughs> ผมคลิกแล้วเว้ยขอไป quest complete นะครับเขาบอกว่า master work เลยนะครับเฮ้ยโอ้โหโอเคกดพลาดไปนิดหน่อยก็นั่นนะตามนั้นครับนี่คือพลังของ game pass นะฮะแล้วก็สรุปเรามาดูซิว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับ equipment รู้สึกว่าเรามีกางเกงอยู่ใช่ไหม อ่ะนี่กางเกงเนี่ยเราใส่กางเกงดีกว่า อันนี้เป็นแบบ masterpiece เลยนะฮะหรือเปล่า แล้วก็มี axe ด้วยนะอันนี้เราสเราใส่อันนี้เราเป็น golem เลยนะครับก็ฉะนั้นเราเป็น golem เนี่ยมันก็นี่เลยโอ้โห โอ้โห โอเคมาคุย quest ครับเราเสร็จตรงนั้นเรียบร้อยครับได้เป็น material ต่างๆนานามานะเขาบอกว่าให้เรานะครับไป enchant item นะครับเพื่อที่จะ พร้อมนะครับเพื่อที่จะไป ที่อื่นนะฮะเนี่ย trial ahead นะครับโอเคไปลองดูดิ enchanter enchanter ว่า enchant ใช่ไหมครับใช่ครับมาเพื่อ enchant แน่นอนสิ่งที่ผมจะ enchant ก็คืออันนี้เลยนะครับโอเคเขาบอกว่าอันนี้คือจะเป็น โชว์ stat ใช่ไหมแล้วก็เป็นเอ่อ essence ที่เราจะได้ใช้นะครับก็ถ้าเรา enchant ไปเลยก็จะมีจำนวนเงินที่เราต้องการ enchant ด้วยก็คืออยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญกับ สามสิบหก เซนต์ enchant ไปที่เรียบร้อยนะครับเราต้องทำทั้งหมดสามรอบใช่ไหม อ่าเรียบร้อยครับถ้าเกิดเราจะ enchant pickaxe ล่ะนะครับเราจะทำยังไงนะครับเขาบอกให้เราไปที่ rune maker นะครับโอเคเรา enchant แล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันผมไม่รู้ว่าเราทำ pickaxe ได้ได้ดีขึ้นหรือเปล่านะหรือว่าเป็น คล้ายๆกับว่าเราต้องเอา pickaxe สูงสุดไปตีทำอาวุธอย่างเดียวผมว่าไม่น่าจะตี axe ได้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับเขามาเพื่อที่ใส่ rune นะครับซึ่ง rune เนี่ยนะครับ pickaxe จะมีอยู่สองช่องใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัว double axe เนี่ยตรงนี้จะมีอยู่ช่องเดียวโอเคเรามาที่ rune นี้ก็เนี่ยเขาบอก rune นี้คือ rune rune miner นะก็คือจะขุดไวขึ้นอ่าได้สิครับ โอ้โหโอเคได้สิ โอเคประมาณนี้นะฮะเรียบร้อยครับใส่ rune ที่เรียบร้อยตอนนี้เราก็ไปคุยกับอาจารย์นะครับโมโลอีกรอบหนึ่งคุยกับอาจารย์โมโลอีกรอบหนึ่งอาจารย์โมโลเขาจะว่าไงครับก็แน่นอนขอบคุณมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องอะไรละให้เราไปคุยกับ wizard เลยเอาไปเลยแล้วกันนะครับหอคอย wizard แล้วก็ไปเอาประตูไม่ต้องเปิดด้วยเหรอ ไปคุยครับกันดาบครับโอ้โหโมโลส่งมาเหรอโอเคแน่นอนครับส่งมาเพื่อที่จะ portal เหรอโอเคเราได้ portal มานะครับไม่แล้วเราแล้วเราจะไปที่นั่นได้ยังไง เขาบอกว่าให้ complete quest แล้วอ๋อถึงเลเวลสิบก่อนโอเคทุกคนเราต้องไปเวลสิบก่อนฉะนั้น โอเคเราต้องไป ขุดเวลทำเวลกันก่อนนะฮะ โอเคผมขุดแร่แบบยาวๆเลยนะตอนนี้ ได้ อี พี tier หนึ่งเองอ่ะผมว่ามันน้อยมากเลยอ่ะ อาจจะมี quest ให้เรารับหรือเปล่า โอเคอ๋อนี่ไง quest โอเคอ๋อมารับ quest ตรงนี้ได้นะฮะ ก็คือ get silver กับ stone ตาม quest เลยใช่ไหม อ่าโอเคก็คือ mining ไปเรื่อยๆนะน่าจะแบบนั้นนะครับ โหค่อนข้างที่จะยากนะ quest โอ้โห quest ยากมาก อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็น quest สองอันเหรอ โอ้โห มี quest สองอัน โอเค ได้ดิ อันนี้ฆ่าซอมบี้เหรอ เฮ้ย ผมว่าฆ่าซอมบี้แล้วดูง่ายกว่าเลยเนี่ย เพื่อทุกคนต่างที่จะให้เวลสิบนะเพื่อที่จะไปอีกเมืองหนึ่งกัน
A few moments later.
เออ โอเค เวลสิบเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้เราไปคุยกับอาจารย์ อ่ะ ไปดูกัน ไป ครบเงื่อนไขครับ เราถึงจะ teleport มาได้ เย้ ผมมาที่ For Content นะฮะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง quest เลยใช่ไหม โอเค เราก็จะไปตามออร่านี้ไปใช่ไหม เพราะว่าอาจารย์ก็จะอยู่นี่ไง โอเค ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ map ที่ชื่อว่า The Forge นะครับ map อาร์ พี จี Simulator นะครับ ฟาร์มแร่นะครับ แล้วก็เอาแร่มาเผาทำอาวุธทำชุดเกราะทำนู่นนี่นั่นนะครับ มาตี enchant อาวุธนะครับ เจาะรูทำรูนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถที่จะมาลองเล่นกันได้นะครับ map ที่ผมว่าค่อนข้างชิลนะ แล้วก็คนเล่นเนี่ยก็เยอะมากนะครับเอาจริงคุณภาพผมว่าค่อนข้างสูงเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างเพลินด้วยนะครับ ลองมาเล่นกันดูนะฮะ ในวิดีโอนี้ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ มี trick มีคำแนะนำอะไรนะครับ เอาสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชม อย่าลืมที่จะกดไลค์วิดีโอนี้นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มีตอนต่อไปเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่ผมเอา ไอ ดี ทอมมาเล่นแทนนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมเป็น ไอ ดี ที่เอามาเล่น เขาเรียกว่าอะไร เอามาเล่นแบบลองลองเล่นดูนะครับว่าแมปมันดีไหมดูดีไหมลองแบบจุดสูงสุด แล้วก็ลองมาเล่นแบบช่วงแรกๆดูอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองติดตามดูถ้าสมมติว่ามีวิดีโอนี้มียอดไลค์ดีมีกระแสดีเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นต่อนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมครับ เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ